ครับกับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับทางช่องนะครับ ครับขณะนี้ก็เวลามันก็จ่อเข้ามาแล้วเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ครับ กับหวยรัฐบาลไทยเนาะครับเนาะสิมาตามหวยรัฐบาลไทยให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮานะครับรอบนี้นะครับ <coughs> ชุดพม่าจัดให้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี พี่น้อง เอฟ ซี เคยได้ยิน ชื่อเสียงเรียงนามบ่ อ่าหวยพม่านะครับ ที่ <coughs> เด็ดเด็ดดังๆนะครับที่เคยแม่นๆมากนะครับชุดพม่าจัดให้นะครับ เอาเข้ามาตามต่อกันอีกนะครับเนาะ โค้งสุดท้ายเลยเด้อครับเด้อ โค้งสุดท้ายนะครับพม่าจัดให้นะครับน้อง เอฟ ซี ครับก่อนเราจะไปเบิ่ง ผลงานรอบใหม่นะครับของท่าน ของ <coughs> หวยของพม่าจัดให้นะครับเด้อ เราก็มาเบิ่งผลหวยรัฐบาลไทยออกรอบที่แล้วนะครับ รอบวันที่หนึ่งตุลาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ หวยรัฐบาลไทยนะครับ เลขที่ออกนะครับเจ็ดสองเจ็ดนะครับสองศูนย์สองนะครับ เลขล่างออกหกหกครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับสามตัวหน้านะครับก็มีสามห้าห้านะครับสามสองสี่นะครับ สองตัวท้ายเนาะครับเนาะก็มีสี่สองหกนะครับ หกหนึ่งห้านะครับส่วนเลขล่างออกหกหกนะครับ ครับเราก็มาตามต่อกันรอบใหม่เนาะครับเนาะ ครับวันที่สิบ จันทร์ที่สิบหกเนาะครับเนาะ จันทร์ที่สิบหก ตุลาคมนะครับสอง ห้าหก หกนะครับ รัฐบาลไทยนะครับ ครับรัฐบาลไทยพม่าจัดให้นะครับ เน้นๆหางเดียวนะครับเลขสามตัวนะครับเนาะ เน้นๆนะครับ ศูนย์นะครับ หนึ่ง เจ็ดนะครับ ศูนย์หนึ่งเจ็ดนะครับ หนึ่ง เจ็ดหนึ่งนะครับ ศูนย์หนึ่งนะครับ ศูนย์เจ็ดนะครับมีแค่ นี่นะครับเลขสามตัวเลขสองตัวนะครับเนาะ สามหางนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาขอให้พี่น้องเฮา รอบ วันจันทร์เนาะครับเนาะ กับหวยรัฐบาลไทยนะครับ ชุดพม่าจัดให้นะครับ เน้นๆนะครับ ศูนย์หนึ่งเจ็ดนะครับ ครับชุดวินนะครับ ชุดวินนะครับศูนย์หนึ่งเจ็ดนะครับเลขสามตัวนะครับตัวเด่นๆเรามาคัดแยกออกนะครับ ก็มีอยู่แค่สามหางนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ครับอันนี้คือหวยรัฐบาลไทยนะครับ ครับให้พี่น้องเฮาแคปหน้าจอไว้ก่อนครับ ครับรอบที่แล้วนะครับ <coughs> ชุดพม่าจัดให้นะครับบ่เข้านะครับ แต่ว่านะครับพี่น้อง เอฟ ซี ตามที่เซียนนาดีเคย เคยตามมานะครับ แต่ว่าเดบอนเนี่ยมาลงให้พี่น้อง เอฟ ซี เด้อเพิ่งจะมาลงนี่เป็นงวดที่สองนะครับ เพิ่งจะมาลงเป็นงวดที่สองตะกี้นะครับตะกี้ตะกอน ถ้าเข้ามา แตกสามตัวตรงเลยนะครับเด้อแตกสามตัวตรงแตกสามตัวโต๊ดนะครับ ส่วนชุดเลขสองคู่นะครับก็เข้าเต็มๆหลายต่อหลายงวดนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี อาจจะเคยได้ยินนะครับ <coughs> ครับบางท่านอาจจะเคยได้ได้ยินหรือว่าเคยเห็น ตัวเลขของชุดพม่าจัดให้เนาะครับเนาะ ครับรอบนี้ก็มีอยู่ อ่าสามหางนะครับเนาะเลขสามตัว ก็มีอยู่หางเดียวนะครับ <coughs> ชุดเน้นนะครับก็คือศูนย์หนึ่งเจ็ดนะครับศูนย์หนึ่งเจ็ดนะครับ หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ อาจจะยังหลงเหลืออยู่ก็ได้นะครับ ส่วนเลขสองตัวนะครับก็มีเจ็ดหนึ่ง ศูนย์หนึ่งนะครับแล้วก็ศูนย์เจ็ดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับก็หวังว่าพี่น้องเฮานะครับก็ เอาไปเทียบเบิ้งนะครับ <coughs> บางท่านอาจจะเคยติดตามมาอาจจะ สิเคยเห็นนะครับของสุดพม่าจัดให้นี่ เซียนนาดีว่าแม่นอยู่นะครับแม่นสุดยอดคือกันนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับของสุดพม่าจัดให้นี่ก็ตัวเลขก็บ่หลายหางนะครับ การลงทุนก็บ่เปลืองงบนะครับเด้อ ครับสำหรับทางช่องครับก็นำเสนอให้พี่น้องเฮานะครับเป็นแค่แนวทางนะครับ ไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับ ครับส่วน ทางช่องนะครับก็ตามหาตะเลขเด็ดเลขดังใหม่พี่น้องเฮานะครับเอามา เบิ่งนะครับเอามาเบิ่งเอามาชมนะครับเพื่อเป็น ความสนุกก็ได้นะครับ บ่หาตาเอามา เล่นมานี่ก็ได้เด้อครับเด้อเพราะว่าทางช่องนำเสนอนะครับให้พี่ให้น้องเฮา เพื่อ บางท่านอาจจะมีโชคมีหมานไปนำกันครับ ชุดพม่าจัดให้ก็ได้นะครับเนาะ สำหรับตัวเลขนะครับ <coughs> ครับรอบนี้นะครับก็มีอยู่แค่นี้เนาะครับเนาะก็ขอให้พี่น้องเฮา สุขุสุขคนนะครับเด้อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ <coughs> ตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานไป นำกันกับหวยรัฐบาลไทยชุดพม่าจัดให้นะครับเด้อ ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ